สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาเจอกันในวันพฤหัสบดีที่เท่าไหร่คะเด็กๆ ในวันพฤหัสบดีวันที่ 20 มกราคม 2565 นะคะเด็กๆ วันนี้ เด็กๆก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องสร้างฝันนักคิดนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูนกจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้สาระการเรียนรู้ย่อยเรื่องเวลานะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องเวลากัน เราก็มาฟังเพลง แล้วก็มาเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงกันก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลง กลางวันกลางคืนไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปกันเลยค่ะ
กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิดไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย กลางวัน เรามองเห็นสิ่งต่างๆถนน หนทางไม่ต้องใช้ไฟ กลางคืนมืดมิดไม่เห็นอะไร จะต้องเปิดไฟ ช่วยให้เห็นเอ่ย
เอาเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมเสริมประสบการณ์กันต่อเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปเรียนรู้เรื่องเวลากันเลยค่ะ
กลางวันมีแสงสว่างสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ กลางคืนจะมืดมองไม่เห็นสิ่งอื่นๆ บนท้องฟ้ามีดาวและดวงจันทร์ ลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ปรากฏในเวลากลางวัน เป็นรูปทรงวงกลมให้แสงสว่างและความร้อนแก่โลก ลักษณะของดวงจันทร์ ดวงจันทร์มีลักษณะกลม ผิวขรุขระมีแสงนวลๆ บางครั้งจะมีลักษณะเป็นเสี้ยว ดวงจันทร์ได้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ทำไมถึงเกิดกลางวันกลางคืน กลางวันและกลางคืนเกิดขึ้นได้เพราะโลกหมุนรอบตัวเองตลอดเวลา โลกหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา1วัน และในขณะเดียวกันหมุนรอบดวงอาทิตย์ไปด้วย ทำไมถึงเกิดกลางวันกลางคืน เมื่อโลกหมุนไปสู่ทิศที่มีดวงอาทิตย์ ซีกโลกด้านที่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์จะเป็นเวลากลางวัน ทำไมถึงเกิดเวลากลางวันกลางคืน ซีกโลกด้านที่อยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์จะอยู่ในเงามืด ไม่ได้รับแสงสว่างจะเป็นเวลากลางคืน กิจกรรมต่างๆในเวลากลางวัน เวลา กลางวันโลกสว่างและอบอุ่นสิ่งมีชีวิตจะทำงาน เช่น เด็กๆไปโรงเรียน เล่นกลางแจ้ง ผู้ปกครองไปทำงาน กิจกรรมต่างๆในเวลากลางคืน เด็กๆก็จะนอน เวลากลางคืนไม่มีแสงอาทิตย์ โลกมืด และเย็นกว่าเวลากลางวัน สิ่งมีชีวิตจะพักผ่อน ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ ช่วยในการสร้างอาหาร เพราะพืชต้องการอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์ เพื่อในการสร้างอาหารโดยการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อความเจริญเติบโตของพืช ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ แสงแดด ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง รับวิตามินดีช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงจากแสงแดดยามเช้า ช่วงเวลา 6 ถึง 8 นาฬิกา เนื่องจากแสงแดดช่วงเวลานี้จะไม่เป็นอันตรายต่อผิวของเรา หลังจาก 8 นาฬิกา แสงแดดจะทำลายผิว ทำให้ผิวคล้ำ และอาจเกิดมะเร็งผิวหนังได้ เวลาเด็กๆออกไปกลางแจ้ง เด็กๆต้องกางร่ม สวมเสื้อแขนยาว หรือใส่หมวก ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ แสงแดดส่องมาที่แผงโซลาร์เซลล์ ทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้ากักเก็บไว้ใช้ในครัวเรือน ประโยชน์ของดวงอาทิตย์ แสงแดดทำให้ผ้าแห้ง
อ้าวเด็กๆ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องเวลากันแล้วไปนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้ถึงกิจกรรมที่เราทำในเวลากลางวันและกลางคืนกันไปแล้วนะคะ เด็กๆเดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อเลยนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่ากิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้ คุณครูจะมีใบงานอะไรมาให้เด็กๆ ได้ทำกันบ้างเอ่ย เด็กๆ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมสร้างสรรค์กันต่อเลยนะคะ เด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้ ใบงานที่คุณครูแจกไปให้เด็กๆทำกันในวันนี้ก็คือ การระบายสีรูปภาพนะคะ รูปภาพอะไรเอ่ยก็คือ การระบายสีรูปภาพเวลากลางวันนะคะเด็กๆให้เด็กๆระบายสีรูปภาพเวลากลางวันให้สวยงามเลยนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ